สวัสดีทุกคนสวัสดีด้วยวันนี้เนี่ยเราจะมา ทุกคนก็ต้องขอกันกลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ ก็วันนี้เนี่ยพวกเราก็จะมาเล่นแมปที่มีชื่อว่าวาดความเร็วกันนะ ก็ซึ่งในแมปนี้เนี่ยเราก็เล่นมาแล้วแหละ แต่ว่า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าโจทย์ของเราจะได้เป็นโจทย์อะไร โจทย์นี้ก็คือโจทย์ของน้องหมี แต่ว่าเราไม่ได้วาดอะไม่เป็นไรหรอก เราจะมาวาดในนี้ทุกคนจะวาดในนี้ก็ได้วาดน้องหมีเอง ก็ น้องหมี ในเอาวาดแล้ว ฉันก็ไม่ได้วาดจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราขอข้ามเวลารอก่อนกันนะ มาเดี๋ยวเรามาให้คะแนนกันเถอะ เฮ้ยเพื่อน อันแรกก็เป็นน้องเคเบว้ายังไม่ได้ให้คะแนนเลย ขอโทษนะเคเบ อันนี้ก็พอเป็นรูปเป็นร่างนะเอาไปนี่เลย เอาไปหนึ่งดาว คนนี้ก็เหมือนกัน เอาไปสองดาวเอ้ยเอาไปสามแล้วกันเพิ่มให้ หนึ่งดาว ผู้ชนะคือมีสองคนเอง เย้น้องเคแบร์ชนะ
เมื่อนักเรียนใส่
โจทย์ต่อไปคือโจทย์อะไรลอง เรามาดูโจทย์กันดีกว่าว่าโจทย์แรกจะเป็นโจทย์อะไร โจทย์ของเราคือหอยทากเดี๋ยวนะ หอยทากเลยเหรอ วาดยังไงอะวาดไม่เป็นอะ ก็สวย แล้วก็วาดหอยทากเสร็จ เจอว่า
ฝนตกเลย ใช่ไหม ฝนมันตก ถึงคนแรกด้วย ถึงคนแรก
ค่ะ
เนี่ยคนเนี้ย ถึงคนแรก
ไปเดี๋ยวเราเอาน้องหอยออกมาก่อน วาดไม่ค่อยเป็น
ตก
เราก็จะแบบ วาดหน้าน้องเข้าไปด้วย พูดเลยน้อง พูดเลยนะ คงมาว่ารูปไม่สวยเนาะ เราจะเอาสีน้ำตาลกัน เอาไป ประมาณนี้แหละ คือเราไม่ค่อยว่ารูปสวยเนาะ รีบทำเถอะ ก่อนที่จะ เวลากันทีละสี ให้มันสวยๆ เอาคมๆนิดหน่อย ไม่ทาน
เต็มที่
โอ้ทำไงดี มาดูโจทย์ของเรากันนะของเราเลยเหรอหอยทากน้องเละมากเลย ว้าวคนนี้ก็สวยอยู่นะเอาไป3 ดาว โอ้หอยทากทำไมแปลกๆจังเอาไปสองกัน เหมือนงูเลย ผิด
ไอ้พลอยอยู่นี่เหรอ เนี่ยโรตีพลอย ไม่เอา รู้ว่าไม่เอา
โอ้ยหมูสุดไข่ทาก ไป4 ดาว เรามาดูกันว่าจะเป็นเท่าไหร่ ไม่ติดอันดับอะเนาะไม่เป็นไรหรอกเรามาดูอันดับกันว่าจะได้เท่าไหร่ ไม่ได้ดูอะ เราอยู่ที่6เหรอ คนนี้แค่5 ดาวเองไม่เป็นไรเอาล่ะทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย